สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ โดยในเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับสมบัติของเลขยกกำลังนะครับผม ครูผู้สอนนะครับ นายบัญชาสืบสุตินนะครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ่อโพวิทยานะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติของเลขยกกำลัง สอง นักเรียนสามารถหาค่าของเลขยกกำลังในรูปของผลคูณตามบทนิยามได้ สาม นักเรียนสามารถหาผลคูณและผลหารของเลขยกกำลัง เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกได้ ก่อนอื่นเราต้องมาทบทวนเลขยกกำลังกันก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า เลขยกกำลังที่ผมกำหนดมาให้คือ สอง ยกกำลังสามนะครับ โดยตัวเลขสองที่เราเห็นกันตรงนี้ เราจะเรียกว่าตัวเลขฐานนะครับ ส่วนตัวเลขสามที่อยู่ข้างบนตัวเล็กๆนะครับ สีเหลือง เราจะเรียกว่าเลขชี้กำลัง สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ สมบัติอันแรกนะครับ คือการคูณเลขยกกำลังนะครับ เมื่อผมกำหนด a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ ดังตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสอง คูณกับ สอง ยกกำลังสามนะครับ จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสองบวกสาม หรือเท่ากับ สอง ยกกำลังห้านะครับ จากที่จะสังเกตเห็นได้คือ ตัวเลขฐานนะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ เมื่อคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ การหารเลขยกกำลังนะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อกำหนด a เป็นจำนวนใดๆนะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ แล้ว m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับผมก็จะกำหนดได้ดังนี้นะครับ โดย a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นะครับ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n เช่นนะครับ สอง ยกกำลังห้า หารด้วย สอง ยกกำลังสองนะครับ จะเท่ากับ สอง ยกกำลังห้าลบสอง หรือเท่ากับ สอง ยกกำลังสามนะครับ หรือเหมือนเดิมครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อตัวเลขฐานเหมือนกันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังนะครับ มาลบกันนะครับ สมบัติต่อไปนะครับ เมื่อเลขชี้กำลังเป็นศูนย์นะครับ โดยผมจะกำหนด a เป็นจำนวนใดๆนะครับ ที่ a จะไม่เท่ากับศูนย์นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ หรือตัวอย่างอันอื่นนะครับ สอง ยกกำลังศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่ง หรือ เก้า ยกกำลังศูนย์ก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวเลขใดๆก็ตามนะครับ เมื่อยกกำลังศูนย์แล้วจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ยกเว้นศูนย์นะครับ อ่าต่อไปนะครับ สมบัติต่อไป เมื่อเลขชี้กำลังติดลบนะครับ อย่างเช่น a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับ เมื่อผมกำหนดตัว a เป็นจำนวนใดๆก็ตามที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ และตัว n ของผมเนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ เช่น เจ็ด ยกกำลังลบสองก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ดยกกำลังสองนะครับ เราจะนำเจ็ดที่ยกกำลังติดลบเนี่ยตบลงไปข้างล่างนะครับ แล้วตัวที่ติดลบจะหายไปนะครับ อ่าและสุดท้ายก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสี่สิบเก้านะครับ สมบัติต่อไปนะครับ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับ โดยผมจะกำหนด a เป็นจำนวนใดๆก็ตามนะครับ ที่ไม่เท่ากับศูนย์และ m และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เราจะมาดูนะครับ a ยกกำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง m นะครับ จะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ ดังตัวอย่างเช่น สอง ยกกำลังสามนะครับ ทั้งหมดยกกำลังห้าจะเท่ากับ สอง ยกกำลังสามคูณห้านะครับ หรือจะเท่ากับ สอง ยกกำลังสิบห้านะครับ ต่อไปนะครับ เลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปของการคูณของจำนวนหลายจำนวนนะครับ อย่างเช่น ผมจะกำหนด a และ b นะครับ เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ โดย a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าผมจะกระจาย n เข้าไปในวงเล็บนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับ เช่น สอง คูณกับ c ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสามคูณกับ c ยกกำลังสามนะครับ หรือจะเท่ากับ แปด c ยกกำลังสามนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโจทย์นะครับ ที่เราจะต้องใช้สมบัตินะครับ ของการยกกำลังนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นโจทย์ของการใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ โดยนะครับ โจทย์ของเราจะมีอยู่ว่าจงหาผลลัพธ์ของ วงเล็บเปิดนะครับจงหาผลลัพธ์ของ สี่ ยกกำลังลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังลบสอง หารด้วย สอง ยกกำลังลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วทั้งหมดเลยเนี่ยครับยกกำลังสองนะครับวิธีทำนะครับ เราก็จะเริ่มจาก การแปลงสี่นะครับ แปลงร่างตัวเลขสี่เนี่ยนะครับ ให้ตัวเลขฐานเป็นตัวเลขเดียวกันโดยสี่ของเราก็จะเท่ากับ สอง ยกกำลังสองนะครับ ดังนี้นะครับ ต่อไป ผมจะนำ สมบัติ ที่มีเลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับจากสองกำลังลบสอง จากสอง ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งนะครับ จะเท่ากับ สอง ยกกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังลบสองนะครับ หารด้วย สอง ยกกำลังลบสิบนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการใช้สมบัติของการ ใช้เลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะได้ สอง ยกกำลังลบ ต่อไปนะครับก็จะได้ สอง ยกกำลังสี่นะครับซึ่งเกิดจาก สมบัติเดิมครับสมบัติของการใช้เลขชี้กำลังซ้อนกันนะครับ โดย ลบสองคูณลบสองก็จะได้สี่นะครับ และตัวที่นำมาหารก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้สมบัติของการ หารเลขชี้กำลังนะครับ โดยสองยกกำลังสี่นะครับ หารด้วย สองยกกำลังลบสิบนะครับ ก็นำเลขชี้กำลังมาลบกันก็จะได้สองยกกำลังสี่ ลบกับลบสิบนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะยกกำลังสองนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับ โดย สี่ลบกับลบสิบนะครับ ลบกับลบสิบก็จะกลายเป็นบวกสิบนะครับ จะกลายเป็นสองยกกำลังสิบสี่ทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะใช้สมบัติของการ ใช้เลขชี้กำลังซ้อนกันนั่นเองนะครับและคำตอบของเราก็จะได้ สองยกกำลังยี่สิบแปดนะครับ และสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็จะฝากแบบฝึกหัดนะครับจำนวนห้าข้อให้พวกเราลอง ไปคิดดูนะครับแล้วก็ทำดูนะครับฝึกสมองนะครับหมั่นฝึกนะครับจะได้เก่งๆนะครับ อ่าขอบคุณครับผมไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ